ตัวแรกอะไรนะ ผู้กระทำซึ่งลูกศร
อุสุการะ
ย่อม ผู้นำเหรอผู้นำซึ่งผู้นำน้ำ ผู้นำน้ำย่อมนำน้ำ ย่อมนำซึ่งน้ำไป ผู้กระทำซึ่งลูกศรย่อมดัดซึ่งลูกศรใช่ไหม ผู้ ถากย่อมถากซึ่งปืนใช่ไหมบาลีนะ
ครับ
พอแล้วเอ้ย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 เรื่องพอแล้วมะ
อย่างเยอะ
เออ เอ๊ะตามบาลีนะ แน่ติว่าผู้นำเนี่ย ผู้นำไป ผู้นำย่อมนำซึ่งน้ำใช่ไหม ผู้ผู้ดัดย่อมดัดซึ่งลูกศรใช่ไหม ผู้ถากย่อมถากปืนนะ นะ ตับเดียวหมดเลย เหมือนกันเป๊ะเลย นะมะยะเนี่ย ศัพท์เดียวกันหมดเลยจะแปลเหมือนกันไม่เหมือนกันนะ
นะ นะ
ตัวนั้นนำตัวที่ตัวสองดัดแต่นยักษ์เหมือนกันเหรอตัวที่สามอะไรปลุก
นะ
ฝึก แน่นอนแน่นอน แต่หมอแล้วไปนอนมั่งเลย ก็ถวายหมอนเฉยเลยให้เรานอนเยอะๆ